สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิวร้านมาดามบีชพัทยาครับผมเอาละครับไปดูเลยครับนี่ครับร้านของเขาติดริมทะเลด้วยนะฮะดูสิครับนี่ ด้านในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่มีเครื่องดื่มมีร้านอาหารนะครับเหมาะกับสายชิลริมทะเลมากๆครับผมแล้วโต๊ะนั่งของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับนี่ฮะพอขึ้นมาผมลืมบอกว่าที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ไปต่อที่ชั้น2ครับก็จะวิวแบบอย่างนี้เลยวิวสูงๆทะเลสวยๆครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ชายหาดกันบ้างครับไปครับ นี่ที่ชายหาดก็มีโต๊ะนั่งของร้านเขาด้วยนะฮะดูครับนี่แล้วนี่ครับเป็นริมหาดของเขาครับนี่ฮะ โอ้โหแล้วดูมุมนู้นครับจะเดินไปถ่ายก็ได้นะถ้าใครไม่ร้อน โอเคครับอาหารของเรามาแล้วนะนี่เป็นไงครับนี่เราสั่ง มาครับแล้วดูปีกไก่ทอดครับโอ้โห เด็ดมากๆครับเดี๋ยวไปชิมกันครับนี่ครับ รสชาติเนี่ยผมบอกเลยกับแกล้มชัดๆนะครับโอ้โหแล้วต่อไปครับนี่ฮะอันนี้อร่อยมากครับหมึกแดดเดียวฮะโอ้โหแบบกินเพลินมากๆครับ โอ้โหอร่อยจริงๆครับเอาเป็นว่าร้านนี้นะครับวิวสวยนะครับแล้วก็รสชาติโอเคเหมาะกับสายชิลสายนั่งกลางคืนนี้น่าจะ เด็ดฮะ ใครผ่านมาทางนี้พัทยาก็ลองมาแวะกินดูนะครับผมเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Travel ด้วยนะครับสวัสดีครับ